สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาสอน เพาะกล้วยจากเมล็ดนะคะ สำหรับผู้ที่อยู่เมืองนอกนะคะ หาหน่อกล้วยไม่ได้ ต้องขอโทษด้วย วิดีโอที่แล้วทำให้ลูกค้าดูมันก็เลย ไม่มีขาตั้งกล้องมันก็เลยดูยากหน่อย อันนี้ก็เลยทำใหม่แบบเป็นทางการ เอาไว้ให้ลูกค้าดู เพราะว่าเราขาย เมล็ดกล้วยนะคะ อยู่ที่อังกฤษ แล้วก็ ขายต้นกล้วยด้วย ขายที่ Marketplace หรือว่าใครจะสั่งทางไปรษณีย์ก็ส่งให้ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องมีเมล็ดกล้วยนะคะ กล้วยนี่คือกล้วยน้ำว้านะคะ แต่กล้วยน้ำว้าที่ สวนที่เมืองไทยมันอยู่ใกล้ป่า มันก็เลยมีกล้วยป่าปน มันก็เลยมีเมล็ด ลูกกล้วยใหญ่อ้วนมาก แต่ว่ามีเมล็ดข้างในประมาณ บางลูกก็ 2-3 เมล็ด บางลูกก็เป็น10 เมล็ด อันนี้ก็แกะมาตากแห้ง แล้วก็เอามาจากเมืองไทย ก่อนอื่นเราต้อง ขออนุญาตยืนนะคะ ใส่เมล็ดกล้วย ลงไปในแก้ว ใส่น้ำธรรมดาจาก ก๊อกน้ำร้อน ประมาณนี้ วางทิ้งไว้ 2-3 คืน วางไว้ตรงไหนก็ได้ ไม่จำเป็นต้องให้โดนแดดโดนความร้อน วางไว้ในครัวตรงไหนก็ได้ 2-3 คืน เก็บให้พ้นจากมือลูกมือหลานมือ หมาแมวนะคะ เดี๋ยวร่วงแตก ทีนี้เราก็มาเตรียม กล่องแบบนี้หรือว่า กล่องเขาเรียกอะไร กล่องซุปเปอร์แวร์ที่มีฝาปิดแน่นหนา กล่องพลาสติกดีเพราะว่ามันตกไม่แตกแล้วก็ มีฝาปิดแน่นหนา เพราะว่าเคยลองใช้ cling film แล้วไม่ work นี่ ทิชชู่ที่เราใช้ในครัว หรือจะใช้ทิชชู่ที่ในห้องน้ำก็ได้ ทิชชู่ไหนก็ได้ ทิชชู่เช็ดหน้าก็ได้ไม่มีปัญหา พับให้มัน เท่าๆพอดีกับก้นกล่อง ถ้าใช้ทิชชู่แผ่นเล็กที่อยู่ในห้องน้ำก็ใช้หลายแผ่นหน่อย เพราะว่าเราต้องการเก็บความชื้นไว้นี้อาจจะใช้เวลาเดือน2เดือนกว่ามันจะงอก เราต้องการให้มีน้ำเพียงพอ ใส่น้ำลงไปน้ำธรรมดาเหมือนกันน้ำที่เปิดจากก๊อกน้ำอุ่นธรรมดา เอียงเอียงให้ทิชชู่เปียกดี ใส่น้ำให้ท่วมทิชชู่นิดหน่อยนิดหน่อยคลุกคลิก วิธีรู้ว่าน้ำมากน้ำน้อยคือให้เราเห็นว่ามีน้ำวิ่งไหลไปไหลมาได้แต่ว่า มองเห็นไหม สมมติว่าเห็นแล้วกันแต่ว่าเวลาเราเรียงเม็ดกล้วยลงไปอย่าให้น้ำท่วมเม็ดกล้วยเด็ดขาดถือเป็นใช้ได้ ติ๊กตอกติ๊กตอกสมมติว่า2คืนผ่านไป 2-3 คืนผ่านไปไวเหมือนโกหก เราก็เอาน้ำออก จะได้เรียงง่ายๆ ก็มาเรียงเม็ดกล้วยใส่กล่องกัน สาเหตุที่ต้องเรียงไม่เทลงไปเลยเพราะว่า เราจะให้มันมีที่พื้นที่ของเวลารากมันงอก เวลารากมันงอกมารากมันจะยาวมากเลย เวลาเราย้ายไปปลูกลงกระถางจะได้ เอาออกง่ายๆรากไม่พันกัน เรามีต้นกล้วยขายด้วยนะคะปีนี้เราขายแค่ต้นละ10 ปอนด์แต่ว่าลูกค้าต้องมารับเอง เนื่องจากสถานการณ์โควิด ปกติเราคิดว่าเราจะขาย20 ปอนด์แล้วเราจะไปส่งให้ลูกค้าในเขตจังหวัดรอบๆเราส่งฟรี แค่นี้ก็ขายไม่ทันแล้วค่ะ เรื่องส่งไปรษณีย์เป็นเรื่องอนาคตดูก่อนดูจำนวนเมล็ดกล้วยก่อน ดูจำนวนกล้วยที่เพาะงอกได้ก่อน เดี๋ยวจะใส่รูปประกอบให้ดูว่า เรา เม็ดต้นกล้วยที่เราขายขนาดไหนเสร็จแล้วนะคะเรียงได้ขนาดนี้แล้วเราก็ปิดฝา ถ้าหน้าหนาวเอาไปวางไว้บนฮีเตอร์ถ้าหน้าร้อนเอาวางไว้บน ขอบหน้าต่าง รอประมาณ2 อาทิตย์ก็มาเช็คดูว่ามันมี งอกไหมตุ่มขาวๆขึ้นมาไหม ไม่ต้องใจร้อนกล้วยใช้เวลาประมาณ2 อาทิตย์ถึงเดือนหนึ่ง2 เดือน3 เดือนก็ยังงอกได้ อันไหนงอกแล้วเราก็ดึงออกไปปลูกอันไหนที่ยังไม่งอกเราก็เก็บใส่กล่องปิดฝาวางไว้เหมือนเดิมเดี๋ยวมันจะงอกขึ้นมาเรื่อยๆเดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างอันที่งอกแล้ว นี่ทำไว้หลายเดือนแล้วกล่องนี้ ดึงขายไปหลายต้นเอาออกไปเพาะ แยกขายหลายต้นแล้วอันนี้ มันยังไม่งอกบางอันเพิ่งเริ่มงอกมา ถ้ามันงอกใหม่ๆมันจะมีตุ่มขาวๆแบบนี้ เราก็อย่าเพิ่งย้ายนะคะ เลี้ยงต่อไว้ในนี้ ทิชชู่ติดมาด้วย อันนี้มันงอกมาสักพักแล้วแต่ว่า เราไปชนกล่องมันคว่ำมันก็เลยโตช้า เห็นไหมมีเริ่มตุ่มขาวเริ่มเป็นสีเขียวหน่อยๆละเริ่มมีรากออกมา2อันละ อันนี้ก็เลี้ยงต่อเหมือนกัน รอให้ต้นมันสูงจนใบมันชนฝากล่องก่อนค่อยย้ายออกก็ได้เพื่อความแข็งแรง ย้ายออกไปรอด 100% คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะหวังว่าเพื่อนๆจะพอทำตามกันได้คลิปหน้าเราจะมาสอนวิธีย้ายจากกล่องนี้ไปลงดินกัน ขอบคุณที่รับชมนะคะถ้าชอบช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะบ๊ายบายอ้อ นี่เม็ดกล้วยเรา มีเป็นสต็อก บ๊ายบายค่ะ